สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะดูสิเจ๊พามาดูอะไรเอ่ยนะคะ ขออุบไว้ก่อนนะคะ ยังไม่บอกนะคะ หลายๆคนอาจจะถึงบางอ้อแล้วว่าคืออะไร หลายคนก็ยังไม่รู้นะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ให้ดูความดกของนางนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ให้ดูความดกของนางนะคะ เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีเต็มเลยนะคะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ลดหลั่นกันไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ดกมากนะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ดกเป็นช่อเป็นกระจุกแบบนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ นี่ล็อตแรกก็จะแบบลูกก็โตแล้วนะคะ ขอถามแล้วกันอะไรเอ่ยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์สนุกๆกันนะคะ ขอไม่บอกนะคะ แต่คิดว่าบางคนคงแบบว่ารู้แล้วแหละ มีคำตอบในใจแล้วแหละ ไหนลองพิมพ์มาดูว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ มาบอกเพื่อนๆหน่อยว่าคืออะไรนะคะ นี่นะคะ พามาดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่เจอฝนเข้าไป เน่าหลายลูกเลย เสียดายนะคะ นี่เห็นไหมมีเน่าดำด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูดอกนะคะ ให้ดูดอกของนาง นี่ดอกนะคะ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นชัดไหมเอ่ย นะคะ จะพยายาม จึ๊บ ทำไงอ่ะ จะพยายามเลยนะคะ ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว อยากจะเห็นชัดๆอะทำไงอ่ะ ทำวิธีไหนเอ่ย ทำวิธีไหนเห็นชัด นี่ น่ารักตะมุตะมีมากเลยอ่ะ อยากให้เห็นอะทำไงอ่ะ อึ๊บ อ๋อ โฟกัสอ่ะ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย โฟกัสไม่ได้อ่ะค่ะเพื่อนๆ ทำไมอ่ะ อยากจะให้โฟกัสอ่ะ ให้โฟกัสหน่อย จึ๊ก ไม่ได้ เห็นไหมคะ <laughs> หมดความสามารถทำให้ไม่ได้ นี่นะคะ ดอกเขา จึ๊ก หมดความสามารถ หมดความสามารถให้ดูไกลๆนะคะ นี่ดอกเขานะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ หมดความสามารถให้ดูไม่ได้ไกลๆนะคะ นี่ก็เป็นทรงพุ่มต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดกมากนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ มีลูก ติดลูกดกมากเลยนะคะ นี่นะคะ แสงเข้าด้วย นะคะ อ่ะ ให้ดูแค่นี้แหละ ดูแค่นี้ พามาดูแค่นี้ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ คลิปนี้ ไปแล้ว ให้ดูแค่นี้แหละ สวัสดีค่ะ